หนึ่งปีมีครั้งเดียวกับโปรโมชั่นส่วนลด สี่หมื่น ตลอดสัญญาจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะพี่จ๋าจัดให้เลยกับ All New Mitsubishi Triton คันนี้เครื่อง สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ธรรมดานะ ราคาขายปกตินะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นที่สำคัญนะคะงวดแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญาเอาไปเลยกับเจ้า Mitsubishi Triton สีขาวจั๊วหน้าเจี๊ยบแบบนี้ปีใหม่ด้วยนะ รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะคันนี้นะ ตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวให้ครบแล้วนะคะ กระจังหน้าตัดโครเมียมหล่อเหลาเอาการแบบนี้เลย มาพร้อมแม็กแต่งหนึ่งชุดนะ เป็นแม็กเวลนะคะครอบเบรกไม่มีน็อตดุมสีแดงนะจ๊ะ กระจกโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะคะ ด้ามจับโครเมียมนะ เดี๋ยวให้ดูภายในกันแล้วกันนะจ๊ะ อ๋ออ๋ออ๋อ อึ๊บนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะคะ มีวัดบูทให้นะ กุญแจรีโมท กระจกมองข้างปรับข้างระบบไฟฟ้านะคะ นี่ใช้ได้นะพี่นะ ฟังก์ชันเป็นวิทยุนะคะ เกียร์นะคะ เปลี่ยนมาเป็นไทเทเป็นเกียร์ธรรมดา เบาะไหมพรมรอบคันนะคะ หลังคาสะอาดสะอ้านนะ มีการเจิมนะคะ จากเจ้าของเดิมนะคะ เจิมใส่ตรงนี้เลยนะพี่นะ ก็นะคะ ถือว่าลบออกไม่ได้แล้วกันนะพี่เนาะ อันนี้นะคะก็ไม่ซีเรียสนะคะเพราะปิดไปก็ไม่เห็นแล้วนะคะ แคปเปิดได้เนาะปกตินะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอด โอ้ คันนี้จัดท่อซิ่งให้หนึ่งใบพี่จ๋านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนงวด ห้าพันแปดร้อย ออกไปไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะคะนี่นะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคะ ไม่ลึกจนเกินไปไม่ตื้นจนเกินไปแต่มองเห็นได้ชัดเจนนะคุณพี่ แม็กไลเนอร์ใครเขาใส่กันนะคะวัยรุ่นใช้งานนะคันนี้ไลเนอร์ไม่บอบไม่ช้ำเลยนะคะ แล้วก็มีค้ำหลบป้ายให้หนึ่งอันนะคะท่อซิ่งนะคะ ตาไฟธรรมดานะคันนี้ อยากรู้ว่าเติมอะไรให้พี่เปิดฝาถังได้เลยนี่นะจ๊ะดีเซลเนาะ แคปเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะจ๊ะอันนี้ฝั่งที่นั่งภรรยานะ ให้ดูน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะพี่นะนี่เลยนะคะ คมกริบแบบนี้เลยไปดูหน้าห้องเครื่องนิดนึงใครอยากได้นะพี่จ๋าหนึ่งปีมีครั้งเดียวจอง หนึ่งพัน ส่วนลด สี่หมื่น นะคะสามเจ็ดเก้าหนูไม่ขายหนูขายแค่สามสามเก้านะพี่นะงวดห้าแปดตลอดสัญญานะคุณพี่จ๋า มา สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วระบบความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส นะคะห้องเครื่องนะ ดี ไอ ดี นะคะพี่จ๋าแบตเตอรี่เก่าหนูเปลี่ยนให้นะคะแผ่นกันความร้อนรุ่นนี้ไม่มีนะจ๊ะใครสนใจอยากจับอยากจองอยากจะเป็นเจ้าของงวด ห้าพันแปดร้อย บาทกับโปรโมชั่นจอง หนึ่งพัน บาทส่วนลด สี่หมื่น บาท ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดให้แล้วด้านล่างนะคะทักมาได้เลยต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอน